ตามแม่ออกไปเล่นตมแล้ว ตาบ้าน เงินพันหายภายในสองวัน ดูสภาพอาบน้ำมาหมดเป็นพัน เอออะไรวะเนี่ย ฮะ
ไอ้นางไปเล่นกีตาร์มาแล้ว
ขนาดล้างเท้าแล้วนะเนี่ย ดูดิ ความสวยหายหมดเลยดู ตุ่มล้วนล้วน ไปอาบน้ำไปแค่สองวันเองนะลูก อ๋อ ข้าวปั้น หลุดแป๊บเดียว เอาไหมเอามา ให้ทุกคนดูดิไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ไอ้นางไอ้นางไอ้ นางไอ้ไอ้ นางผิดไปแล้ว
อู้ได้แค่สองวันเองเหรอไม่ถึงสองวันแล้วนะไงเนี่ยอืมอืม ดูให้ทุกคนดูดิดูเวลาสภาพตัวเองก็รู้ดูตัวเองดิ
ไอ้ไอ้ ไอ้ได้นางนางไอ้แล้ว
ดูแก้ว ดูแก้วเอ้ยแก้ว แก้ว
ได้นางได้นางไอ้แล้ว นางผิดไปแล้ว
โอ้ยหมดเงินเป็นพันคุ้มแค่สองวันนี่นะ อืมว่าทำไมทำอย่างเงี้ย เพื่อนหมดเลยดู เล่นตุ่มมาเร็ว นี่แหละครับเรา ทุกคน เงินพัน คุ้มได้แค่สองวันสุดท้ายก็เปื้อนเหมือนเดิม
ไอ้พ่อเจ้าก็อย่าจมหลาย ไปเล่นมาก็เช็ดเอาอาบน้ำเอาตัว เงินก็หาเอาใหม่หัว
เออดอใจจะอาบน้ำทีไรมันก็มาแป๊บเดียวก็เปื้อนแล้ว เปื้อนเลยเปื้อนเลย เปื้อนตลอดเลย ไม่ไหวนะเราอ่ะ นี่เหรอ ต้องสะสมไว้อีกสามเดือนแล้วค่อยไปอาบอีกครั้งหนึ่งสามเดือนอาบน้ำครั้งหนึ่งหมดเป็นพัน กลับมาอยู่ได้แค่สองวันเปื้อนเหมือนเดิม